เดินทางกลับจากการเจรจาระหว่างผู้แทนไทยกับสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับการบังคับใช้สิทธิ์เหนือสิทธิบัตรหรือว่า CL ในยา 3 รายการสำหรับผู้ป่วยเอดส์และโรคหัวใจว่าการเจรจาค่อนข้างประสบผลสำเร็จผลการเจรจาและชี้แจงข้อมูลทำให้ทุกส่วนนั้นเข้าใจเหตุผลในการทำ CL ยาของไทยว่ามีความโปร่งใสและมีเหตุผลเพื่อประชาชนที่ยากจนได้เข้าถึงยาจำเป็นอีกทั้งยังไม่กระทบกับกำไรและลูกค้าของบริษัทเจ้าของสิทธิบัตรนอกจากนี้ผลการเจรจาครั้งนี้ยังทำให้บริษัทแอปบอทเจ้าของลิขสิทธิ์ยาที่ไทยประกาศ CL จากที่มีท่าทีแข็งกร้าวมาตลอดนั้นได้ส่งหนังสืออย่างเป็นทางการแจ้งราคายาต้านไวรัสสูตรสำหรับผู้ดื้อยาในราคา 1,000 ดอลลาร์สหรัฐจากเดิมที่มีการแจ้งด้วยวาจาซึ่งถือว่ามีความคืบหน้าอีกระดับหนึ่งและพร้อมกันนี้ยังได้ชี้แจงกับผู้แทนสหรัฐด้วยว่าหากราคายาต้นแบบแตกต่างกับยาชื่อสามัญที่ไทยจะสั่งซื้อจากประเทศอินเดียไม่เกิน5% ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะพิจารณาซื้อยาต้นแบบแม้ว่ารายการยานั้นจะทำประกาศทำ CL แล้วก็ตามโดยหลังจากนี้จะเตรียมสรุปผลเสนอนายกรัฐมนตรีและสัปดาห์หน้าก็จะขอนำคณะเข้าพบกับนายกรัฐมนตรีเพื่อรายงานความคืบหน้าทั้งหมด